มันก็มาตากแดด
แล้วนี่เขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องห่ออีกที
ไม่ไม่เขาจะมาผสมกัน ผสมเครื่องผสมแบบพวกนี้ ผสมด้วยกันหมด
มันยังไงวะไข่ไก่เหรอ
ไข่ไก่
แล้วกะปิ
กะปิค่ะกะปิ
ครึ่งครึ่งนะครึ่งครึ่ง
ครึ่งกะปิ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็เค็มก็เลยใส่หน่อย อันนี้ก็เค็มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เค็มก็เลยอันนี้อันนี้เค็มก็เลยใส่หน่อย
แต่ว่าแก้วแก้วแก้ว
ต้นหอม ก็ น้ำตาล
แต่ดูง่ายนะ
มันก็ไม่ง่ายนะไอ้หนูนะ
ง่ายจริงแต่ใช้เวลา
ใส่น้ำตาล
ใช้เวลา
ทิ้งไว้อย่าง
ไม่ไม่
ห้าสิบกิโล
ใส่ขิงนะขิงตรงไหนเนี่ยเหรอ
เออปั่น
ขิงเอาไปปั่นไว้ใช่ไหม ขิง
ห้าสิบกิโลน้ำตาลน้ำตาล
มีน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลเหลือง
ถ้าเค็มก็ใส่มากก็ได้
แล้วน้ำตาลแดง
ถ้าไม่เค็มก็น้อยก็ได้ บางทีนะเบาหวานก็ไม่ต้องใส่
เป็นเบาหวานไม่ต้องใส่
เบาหวานเบาหวานก็ไม่
ใส่นิดหน่อยก็ได้มั้ง
แล้วก็ชิมดู ชิมดู ชิม เกาหลีกิมจิร้อยกว่าชนิด ผักกวางตุ้งก็ทำได้พอใจเท่าเท่านั้นก็ได้กะหล่ำปีก็ได้แตงกวาก็ได้ และหลายหลายอย่างแล้วก็ถูกไหมว่าอันนี้ก็มีหลายแบบนะอันโตอันโตขอที่นี่เมื่อกี้นี่บ้างแอปเปิ้ลสาลายสาลีสาลีถั่วอ่าไม่ใช่สาลี chestnut walnut อย่างนี้ใส่อย่างนี้อย่างนี้อันโตอันโตอันโตใส่หัว พระราชวัง
เขาใช้พระราชวัง
กินอร่อยนะหนึ่งวันก็อร่อยแล้วตัดมากๆธรรมดา ร้านขายก็ตัด เฉยๆแล้วก็จะผสมก็ไม่มีหัวหน้าใช้ผักเท่านั้นก็มี กวางตุ้งกับแตงกวาผสมทำก็อร่อย มีร้อยกว่าชนิดค่ะกิมชีร้อยกว่าชนิดแล้วก็อันนี้นะใส่น้ำน้ำตาลแช่ไว้นานๆก็น้ำอร่อยก็ตัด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 กิมชีขาว ก็มี มีหลายอย่างค่ะ ขอโทษค่ะสามสิบวันก็เรา เรียกช่างตรวจ ตู้ตู้หรือ แอร์ทั้งหมดก็เสียสตังค์มากแล้วก็ทั้งหมดแล้วแต่วันนี้ไม่คุย แล้วเกาหลีก็ฤดูหนาวก็พฤศจิก็จะทำ ร้อยตนสองร้อยตน แต่ก่อนนะตอนนี้มีไวนิลเฮาส์ฤดูหนาวก็กินผักสดๆได้แต่สมัยก่อนผักสดๆไม่มีก็จะทำกิมจิสองร้อยตนสามร้อยตนแล้วก็พังอ่ะขุดดินแล้วก็ใส่แต่ตอนนี้มีตู้กิมจิเฉพาะตู้กิมจิมีก็หนึ่งปีก็กินได้ใส่ตู้กิมจิก็หกเดือนเจ็ดเดือน แล้วก็จะใช้ พริกป่นนะไม่ใช่ปั้นอย่างนี้เกาหลีก็มีพริกป่น เออพริกก็ให้แห้งแล้วก็จะไปโรงงานปั้นมา แล้วก็ใช้อย่างนี้แต่ที่นี่ก็สดๆก็เลยกินมากๆซื้อมากๆแล้วก็จะ สะอาดมากถ้าซื้อพริกป่นก็จะใส่ทันทีแล้วก็ทำพริก
เป็นอะไรนะถ้าใช้ใช้สดมันเป็นอะไรนะเหม็นเหรอ มันมันสดสดสดอาจารย์บอกว่าที่เกาหลีจะใช้พริกแห้งแบบแห้งๆที่ พริกป่น พริกป่นก็ต้องเป็นพริกแห้งใช่ไหม
อันนี้ผสมแล้วแต่ว่า
ใส่ขิงปั่น ขิงที่เราปั่นแยกไว้นะครับ ก็มาใส่ต่างหาก
ใส่ขิงมากก็จะขม แต่ว่าใส่นิดหน่อยก็จะดี กระเทียมใส่มากก็อร่อย ก็ขม ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้อันนี้ ใส่ขิงแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วค่ะจะใส่แล้ว
ค่ะโอเคใส่ทีหลังนะให้ดู
แล้วก็เมื่อกี้อันนั้นก็เป็นอะไรอ่ะมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ถ้าอันนี้ไม่เค็มก็ที่นี่ใส่เกลือ
อ๋อขิงกับหัวหอมใหญ่ที่เขาเอาไปใส่
แต่อันนี้เค็มแต่เดี๋ยวนี้มีเค็มก็เลยมีน้ำปลาก็เลยไม่ใส่เลย
หัวใหญ่กับขิง เป็นละ
เหมือนเหมือนเหมือน
กินไม่เป็น
ประโยชน์ยังไงอะ
อันนี้ขนาดนี้เลย ต้องตัดอย่างนี้นะคะทำนิดหน่อยก็ทำได้นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ต้องรอต้องรอมันหมักก่อน
อันนี้ก็ตัดสาม
เห็นไหม
แล้วเดี๋ยวมันต้องเอาไม่งั้นมันรสชาติไม่อร่อย
ต้องทิ้งไว้ สองสามวัน
โอ้โห
แต่ผักชีด้วยมั้ยเนี่ย
สองสามวันกินได้
แต่เขาทำไทยไป
บางที่หมักเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลย แล้วแต่สูตร
อย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะผสมนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าสามวันกินได้
แต่หมักนานมันจะเปรี้ยวใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องมากมากก็ตัดแล้วก็หูไม่อยากไม่สวย อันนี้หน่อยนิดหน่อยก็จะ โอ้ แล้วก็ปิดอย่างนี้แล้วก็
ใส่แล้วพยายามห่อ
ต้นใหญ่ก็อย่างนี้แล้วก็สุดท้ายก็
ไว้ จากแล้วก็ห่อส่วนผสมทั้งหมด
ใหญ่
ต้นใหญ่ๆห่อออกมาเป็นก้อน
ใส่เวลาใส่ก็อย่างนี้อย่างนี้
ห่อแล้วก็ยัดใส่เรียงในกระมังไปเรื่อย
ใบนะใบก็จะใส่ข้างบน
ๆใบเอาใส่ด้านบน
รอยังไม่
ใช้ใบติดด้านบน
ยังไม่ได้ใส่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ทั้งหมดนะ แล้ว ทำอันนี้ก็สีอ่อนๆก็เลยเพิ่มใส่เพิ่มใส่ ใช่ ตัดหน้า ใหญ่ก็จะเป็นใหญ่
ไม่เผ็ดแล้วไม่ได้ใส่เม็ดเลย เขาเอาเม็ดออกหมดเลยเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหม
เอาไว้แค่นิดเดียว
เออเหลือแต่เปลือก
มันส่วนใหญ่มันจะเผ็ดก็มี แล้วพริกปกติก็ไม่เผ็ดไม่ค่อยเผ็ด
ใช่พริกหวานอยู่แล้วคือตัวนี้พริกชี้ฟ้า ใช่ หวานจะออกหวานอยู่แล้วไง
แค่นี้แค่นี้ก็เริ่มได้แล้วก็จะ
ต้องค้างคืน
บอกว่าถ้าเกิด เอาออกไปคืนนี้คืนนี้
ซี่ก็รู้ซี่ก็ถ้าเราจะกิน
ปรับ
ทำใส่ทำ
หันไปทางนู้น
โอเคเลย
พออีกเหรอ
เทเลย
เทหมดเลยอ่ะ
อ่า เทหม้อนั้นเอาโอเค
แช่น้อง
นั่นแหละมาดาม
เหลือแป้งสี่กลุ่มนะแล้วก็กลุ่มละ กะละมังหนึ่งแล้วก็ผักกาดขาว กลุ่มละ เอาอันนั้นสีแดง